Good morning. Your name please? ปกป้อง Okay. Let's start This is a r a b bit That is a r a b bit Okay This is a whale That is a whale Good This is a crab Good That is a crab This is an octopus Good เด็ดอ mm ิทแอนด์ออคเทปปูด hmm. อ mm ื้มฮึ่มเด็ดอิทอ่ะฮอคคาไดเออร์เกิร์ดเด็ดอิทอ่ะฮอคคาไดเออร์อื้มฮึ่มเด็ดอิทอ่ะบัฟฟาโลอื้มฮึ่มเด็ดอิทอ่ะบัฟฟาโลอื้มฮึ่มเด็ดอิทอ่ะไลออนเกิร์ดเด็ดอิทอ่ะไลออนเกิร์ดเด็ดอิทอ่ะเสน่ห์เกิร์ด That ดีด R Longan g o เกิดโดด R Longan เกิดดีด R Cucumber อื้มโดด R Cucumber อื้มดีด R Pomelo g o เกิดโดด R Pomelo อื้มดีด R Kiwi Fruit เ o ิด โดสอากีว mm ิฟ hmm. mm ุด hmm. ด mm ีดอากีนพะพายาโดสอากินพัพายาดีดอาอันเนียนโดสอาอันเนียนดีดอากีนแอปเปิ้ลโดสอากินแอปเปิ้ล ดีอาชูการแอปเปิลเกิรดโดดอาชูการแอปเปิลครับน้องปกป้องครับสวัสดีครับ